อ่าในช่วงเนี้ย เริ่มมีปัญหาเรื่องน้ำท่วมเริ่มอะไรหลากหลายเนี่ย วัตถุดิบหลายๆอย่างเนี่ยอาจจะมีการปรับราคาขึ้น
ครับผม
ตอนนี้จะต้องปรับตัวยังไงบ้างครับ
เราเราต้องเป็นคนแบกรับค่าใช้จ่ายตรงนั้นนะครับเราไม่สามารถไปขึ้นราคาได้เพราะราคาถ้ามันขึ้นแล้วเนี่ย
อืม
มันลงมันก็ยากเหมือนกันเพราะฉะนั้นการที่วัตถุดิบที่มันขึ้นแค่ช่วง สั้นๆเนี่ยเราก็เป็นคนรับรับภาระตรงนั้นไปก่อนครับผมเพราะเดี๋ยวมันก็จะกลับคืนสู่ราคาปกติ
อืมก็คาดว่าอ่ามันเขาเรียกว่าเป็นเป็นการขึ้นในระยะสั้น
ใช่ครับในระยะสั้น
อืมก็ก็เดี๋ยวอาจจะมีการปรับตัวลงมา
ใช่
ก็คือเราแบกต้นทุนตอนนั้นไว้ก่อน
ใช่ครับ
แล้ว
ก็เราต้อง ต้องดูว่าลูกค้าเราจะเข้ามาช่วงประมาณไหนครับมันเป็นการประมาณคร่าวๆที่เราจะต้องจัดการ
อืม
ประมาณนั้นนะครับ
ก็คือส่วนใหญ่ก็คือไม่ให้มีอ่า ของเหลือตกค้าง
ใช่เราพยายามไม่ให้มีของเหลือเพราะว่ามันต้องมันจะกลายเป็นขยะที่เราต้องทิ้งไปแล้วก็เป็นคอสที่เราจะต้องเสียไป ใช่
ตอนเนี้ยอยากฝากฝากนิดนึงอยากอ่าฝากถึงรัฐบาลใหม่หน่อยว่าอ่าอยากให้ช่วยอะไรได้มั่งแล้วก็เพื่ออ่าให้ผู้ประกอบการ สามารถ อ่าอยู่ได้ยาวนานขึ้นแล้วก็ ต้องการให้เขาอ่าตอนเนี้ยสิ่งที่ต้องคาดคาดหวังเนี่ยต้องการช่วยลดอะไรได้มั่ง
อ่าถ้าถ้าจะให้พูดถึง ภาครัฐที่เข้ามาช่วย เอส เอ็ม อี สำหรับผมในมุมมองผมนะ การที่ เอส เอ็ม อี ส่วนใหญ่มันไปไม่รอดมันจะเป็นเรื่องของภาษีซะส่วนใหญ่เลย ครับผมก็ผมว่าอยากจะให้รัฐบาลช่วยดูเรื่องตรงนี้ดีกว่า ครับผม
ก็คือภาษีเป็นหลัก
ใช่ครับภาษีที่มัน จะต้องจ่ายเนี่ยเพราะว่าบางทีเรา ยอดขายมันสูงก็จริงแต่ว่ากำไรมันค่อนข้างต่ำแล้วยังต้องมาเสียภาษีที่มันค่อนข้างสูงอีก มันก็เลยทำให้ เอส เอ็ม อี ในไทยแบบเดี๋ยวก็เปิดเดี๋ยวก็ปิดเดี๋ยวก็เปิดเดี๋ยวก็ปิดเพราะว่า มันก็โดนเรื่องตรงนี้กันเยอะด้วย
แล้วปัญหาค่าแรงที่ว่าเห็นว่า จะปรับขึ้นอีกเนี่ยไปได้ไหมครับ
ค่าแรงถ้าปรับขึ้นอีกมันก็ต้องทุกอย่างมันก็ต้องปรับขึ้นพร้อมพร้อมกันหมดนะครับ แต่ตรงนี้ผมก็ผมเองก็ไม่ได้ถนัดเรื่องของ เศรษฐกิจอะไร <laughs> ตรงนั้นด้วย ครับ